ก็อย่างที่บอกฮะวันนี้ต้องมาชิม Buffet ฮะระดับตำนานที่ LordJims นะฮะแน่นอนที่สุดก็ต้องมาที่โรงแรมแมนดารินก่อนนะฮะก็ที่นี่สวยงามมากฮะ
มุ่งหน้ามาที่นี่เลยครับ บางรัก ทางเข้าก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างงงๆเหมือนเดิม
ถ้าสมมติมาคนเดียวคงเขินๆก็มากับเดอะแก๊งนะฮะวันนี้เราก็จะลุยกันเยอะหน่อยหลายคนนะฮะ วิวโดยรวมนะฮะ ของแมนดารินนะฮะที่ห้องล็อบบี้ สวย
เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ดูที่หน้าโลโก้นะครับ ข้างหน้าโลโก้ Lord Jim's จะมีลักษณะคล้ายแผงควบคุมเรือสำราญ โดยตัวอักษร L จะสื่อถึงใบเรือ และตัว J จะเปรียบเสมือนการเคลื่อนไหวของเรือ อีกทั้งส่วนโค้งของ J ยังสื่อถึงความโค้งเว้าของท้องเรืออีกด้วย
เห็นไหมฮะ ในเรื่องของการทำโค้ง นะครับ นี่ เมนูอาหารทะเลนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสายชีส นะฮะ แซลมอนซาซิมิแค่ทางเข้านะฮะ ก็อลังการงานสร้างนะฮะ ร้านอาหาร แน่นอนที่สุดนะฮะ มาที่แมนดารินนะฮะ มันขาดวิวนี้ไปไม่ได้นะฮะ แน่นอนที่สุดฮะสถานีแรกของเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใคร พุ่งมาที่นี่ฮะ เราจอง สองชิ้น ใช้ซอสอันไหนดีฮะอันนี้เนาะ อันนี้เราแบบราดแบบชุ่มๆ นะ อันนี้ เติมผลไม้เข้าไปนิดนึง แค่นี้นะฮะวันนี้ สิ่งที่เราคอย เสร็จเลย พอย้อนกลับเข้ามานะฮะ ในห้องที่เรานั่งทานกันนะครับ เราได้โต๊ะนี้เลย ขนาดบีก็ยัง เริ่มต้นเหมือนกันฮะ อันนี้คือ จุดมุ่งหมายของผมเลยฮะ นี้ด้วยนะครับ
อร่อย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะที่สองก็เบาๆฮะเอาหอยนางรมมาก่อนสัก 2-3 ตัวนะครับหอยแมลงภู่แล้วก็ กุ้งปูนะครับ ลองก่อนว้าว
ก็อันนี้ ประมาณปลากระพงเผา
โอ้ปลาผมเผาเกลือนี่เป็นเด็ดของที่นี่เลยนะฮะบอกแล้วสายนี้ไม่พลาดแน่นอน นะ ฮะถ้าเป็นสายชีส ก็ต้องไม่พลาด
แค่ถึงวันที่20เพราะเราจะมีเนื้อของเนื้อโตโทริจากญี่ปุ่นค่ะใช่ค่ะ
ต้องลอง
มันจะเป็น เนื้อมันจะเป็นตรงสันตรงท้องอ่ะเป็นส่วนท้องจะชอบถ้าคนไหนชอบทานมันก็จะแบบว่า อร่อยมากแล้วก็วันนี้ในเมนูของเราจะมี beef มัสมั่นซึ่งอันนี้เป็นที่ recommend มากเพราะว่าแขกทุกท่านที่มา ก็บอกว่าอร่อยทุกคนเลยค่ะการันตีว่า
โอ้ยดีเลยฮะงั้นเดี๋ยวผมจัดการลองให้ครบเลยครับ
ได้ค่ะเพราะว่าพอชั่นในเมนูที่เราทำมันจะไม่ได้ใหญ่เขาทำต่อท่านให้แล้วค่ะเล็กๆจะไม่ได้ใหญ่เพราะฉะนั้นสามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าจะกินหมด
ขอบคุณครับ
นอกจากมัสมั่นเนื้อแล้วมีอะไรแนะนำอีกคะสำหรับคนไม่ทานเนื้อออเดอร์นิดนึง
ได้ค่ะแล้วผู้หญิงทานแซลมอนไหมคะ
ทาน
มีแซลมอนวอลลิงตันด้วยค่ะซอสไวน์ขาวแล้วก็จะมีคาเวียร์ ในซอสด้วย
โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้
ขอบคุณนะครับ ก็ดูเอาเองสิครับ ซูชิเนื้อก็มามันมีความแตกมันในปากฮะเนื้อที่บีจะลองชิมเนี่ยลองดู
อืม
ต้องลองอันนี้ฮะ
ลืมบอกไปว่าระวังเผ็ดข้างบนนะ
ผมเอ่ยชื่อไม่ค่อยถูก
อันนี้คือแซลมอนเวลลิงตันค่ะ
โอเคเด็ด
ที่ปกติเขาจะมีขนมปังที่เป็นปกติมันจะเป็น beef Wellington ไงที่เราดูรายการ Top Chef อะไรพวกนั้นกันอ่ะ
ครับ โอเค
อันนี้เป็น mussel ในซอส white wine ค่ะ
อีกอันเมื่อกี้เห็นพูดถึงหอยแครงญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้ค่ะหอยแครงญี่ปุ่นอร่อยมากสำหรับคนที่ชอบทานซาซิมิ
ต้องไปลองฮะนี่นะครับที่มาของหอยแครงญี่ปุ่นอากาไงนะฮะ ก็โอมาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรา
ค่ะ
ลองชิมรสชาติกันดูครับอร่อยขนาดไหน ต้องคนก่อนเนี่ยนะฮะเพราะว่ามีคาเวียร์อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
นี่ส่วนอันนี้ฮะ มัสมั่น อันนี้จะให้เอาให้เห็นว่าเข้าปากมันควันฉุยไหม ส่วนอันนี้ครับเป็นบีฟคาปาชิโอนะครับ ลองชิมแล้วมันเหมือนกับ ลิ้นมัน จะนุ่มขึ้นมาทันทีเลย
น้ำส้มนี่น้ำส้มคั้นนะคะคั้นสดค่ะ อ๋อค่ะ
ส่วนอันนี้นะฮะเป็นเนื้อตุ๋น48 ชั่วโมงซึ่งน้องๆเขาแนะนำว่าต้องลองให้ได้ นะครับ เดี๋ยวลองเลยนี่นะครับ ไม่ ปรุงแต่งรสด้วยเลนซิ่นเอาแบบสด อร่อยครับอร่อยตกแต่งในห้องอาหารนะฮะก็จะเน้นเรื่องของรูปทรงเรขาคณิต
นึกถึงน้องเกลนะ
มีความเป็นโค้งนะฮะ
เกลมันที่มันอ้อนให้พี่
แล้วก็เป็นเหลี่ยมนะครับก็จะสวยงามตามแบบเรือสำราญนะครับที่เป็นโครงในการดีไซน์ของนักออกแบบที่นี่นะฮะ
น้ำแข็งซื้อมาการองให้มันกินอ่ะ
จะเปิดประมาณ 11:30 นนะครับแล้วก็จะปิดประมาณบ่าย 2เนี่ยฮะมาการองฮะจริงๆผมไม่ค่อยชอบขนมหวานเลยแต่ถ้ามาที่เนี่ยต้องลองชิมเพราะว่าโดยปกติมาการองเนี่ยเวลาที่ กัดเข้าไปมันจะยวบๆแต่อันเนี้ยพอกัดเข้าไปมันเต็มคำมากเลยครับ อร่อย พอได้ลองจานนั้นนะฮะ ก็เลยต้องเจาะลึกมาการองอีกทีหนึ่งนี่ครับ
อันเนี้ย red velvet
Red velvet
อันเนี้ย red velvet
สีขาวฮะ
ไม่รู้ต้องชิมก่อนค่ะ
สีเหลือง
แอปริคอต
สีส้ม
ไม่รู้เลย
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเราขอชิมก่อน
ฟองตู แตงโมกับสตรอเบอรี่
อ๋อชิมตอนที่อยู่ชั้นสองก็ให้น้องขึ้นมาข้างบน
สตรอเบอรี่ ถึงผมจะจบด้วยกาแฟนั้นฮะแต่บทสนทนาบียังเป็นเรื่องของนมใส่ไส้อยู่นะครับ เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดนะครับ
ขนมสอดไส้
โอเค น่ารักน่าชังเชียว ไส้แตกเลยครับ
ไม่รู้วางไว้ตรงนั้นเหรอ ที่น่าจะไปวางน่าจะแต่ขยะกับทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นะฮะ ขนม ใส่ไส้มาทางนี้เลยฮะ อันนี้ก็ ลาย ของหวานละ
ตรงนี้จะเป็นโซนขนมปังกับพวกชีสต่างๆ มีแครกเกอร์ มีเนยขนมปัง
ก็ออกมาแล้วนะครับอิ่มมากวันนี้ฮะ ก็ก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ขอเก็บบรรยากาศสวยๆอีกนิดนึง